กินพี่น้องเอ้ย คันนี้ก็กิน แต่ไม่รู้กินแบบไหน เดี๋ยวจะดึงดูก่อน โอ้ ครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม วันนี้ก็ออกมาพบมาปะกันเช่นเคยอีกแล้วครับพี่น้อง กับพรานนุครับผม ทางช่องท่านหมื่นคนบ้านๆ ครับ วันนี้ก็จะออกมาหาดูใส่เบ็ดปลาไหลครับพี่น้อง วันนี้เขาสั่งปลาไหลก็เลยออกมาหาดูหาใส่ จะกี่พอมีได้ใส่ไหมพี่น้อง ตามนี่แหละ คลองน้ำแห้งๆ ปลาสนึมครับนี่ สนึมหนาเปี้ยเลย ทางใต้มันก็มีน้ำอยู่ครับ แต่ว่ามันทางข้างมันหนาครับ พอดีเดินมา มาเห็นอยู่รูหนึ่ง รูงามอยู่ นี่ที่ได้ใส่กันเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <coughs> ใส่กันเลย หารูยากอยู่ครับ เพราะว่าฝั่งมันนี่นะครับ ฝั่งมันรกหนา เนี่ยได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละครับ นี่ครับ โฟมวางไว้แถวนี้แหละ โอเค ไปพี่น้อง เดี๋ยวหานี่แหละ แบกหาหลอด ที่พอจะได้ใส่สักคันสองคันไหม ไป <coughs> ครับพี่น้อง มาลุ้นเบ็ดกัน ว่าจะมีแต้มมีตัวหรือเปล่า ครับพี่น้อง ได้ใส่ไว้ไม่หลายคันเท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าก็พอได้ลุ้นอยู่ว่ามียังไง มีจะมีปลากินไหม โอ้ คือยังอยู่คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย คือยังอยู่คือเก่า เราไม่เห็นไปไหนมาไหน โอ้ ไม่มีปลากินดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ เห็นมีปลากินก็อยู่คือเก่า ตัวสายก็อยู่คือเก่า โอ้ ไป ลุ้นข้างหน้ากันนู่นแหละครับ พอได้ตัวไหม เหมือนจะกินครับพี่น้อง สายสีเข่งๆ เนี่ย เดี๋ยวดึงดูก่อน โอ้ กิน กิน เนี่ย พี่น้อง สวยงาม หนึ่งแต้ม แจ๋ว สุดยอด โอเค ไป มาลุ้นอันนี้พี่น้อง อันนี้สายเรือนิดเดียวนี่ สายเรือนิด กินอยู่หรือว่านี่ยังไง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ กินอยู่ ไม่เสียงแบบนี้ล่ะ เออ ออกมาเถอะ โอ้ ตัวงามว้าพี่น้องเอ้ย อู้ ตัวงามอยู่พี่น้อง โอ้ สวย นี่ แม่เจ้า สวยงาม แก้ว อู้ เกือบโลว่ะพี่น้องเอ้ยตัวนี้ ไป สวยงามแล้ว กินพี่น้องเอ้ย คันนี้ก็กิน แต่ไม่รู้กินแบบไหน เดี๋ยวจะดึงดูก่อน โอ้ สวย ใหญ่อยู่ งาม แก้วเลย ไป ตัวหนึ่งดึงมาสักกี่นี่ นอนอยู่ในบิ๊กนาน ตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ สองเลย โอเค ไป เดี๋ยวลุ้นคันข้างหน้ากันต่อครับ ถุงปุ๋ยอยู่กับรถไม่ได้เอามาใส่ เดี๋ยวเขาไปใส่ทีเดียวครับพี่น้อง สองเลยพี่น้อง เดี๋ยวใส่ถุงครับ สวยงามเลย เบ็ดไม่ฟูครับพี่น้อง ต้องใส่กี่ได้ไป โอ้ ใส่ไปปาดเอาแหละ ใส่ไปอย่างนี้เลยครับพี่น้อง เบ็ดไม่ฟู หนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว อันนี้ก็มีปูคือกันครับพี่น้อง ดึงให้โผล่ โผล่แล้ว เดี๋ยวเบ็ดออก เอาเบ็ดออกครับพี่น้อง นี่ เบ็ดออก เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปนั่นยาก ดึงทะลุออกเลย ใส่ถุง สวย สี่แต้มแล้วครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวมาลุ้นกันข้างหน้าต่อครับ ไปพี่น้อง ดูมดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้ห้าตัว น่าจะได้อยู่ประมาณเกือบๆ 3 โลเลยครับ ก็จะได้เข้าบ้านแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เตรียมตัวจะเอา พอดีจะเอารถมอไซค์ไปเข้าศูนย์ไปเช็คระยะ เพราะว่าครบรอบแล้วครับ 3,000 โลแล้ว เลยจะเอาไปศูนย์ โอเค ไปพี่น้อง จะได้ไปธุระครับผม ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็ เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งเลยครับพี่น้อง ครับผม ครับ สวัสดีครับ ไป เข้าบ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ไปธุระดะ